โอเค ต่อไปก็มารีวิว quest ของ Luna สองนะครับ จันทราที่สอง An Elegy for Fate Moonlight นะครับ แอดมินเพิ่งเล่นจบไป Act สามกับ Act สี่ Act สามกับ Act สี่ โดยรวมถือว่าสนุกก็คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่เล่น อ๋อ ใครที่ยังเล่นไม่จบอย่าเพิ่งเข้ามานะคุณผู้ฟังไปเล่นให้จบก่อนแล้วก็ค่อยมาดูอีกรอบก็ได้ สนุกโดยรวมคิดว่าน่าจะสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะ ถ้าเกิดคนตั้งใจอ่านก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าคนตั้งใจอ่านด้วยข้ามด้วยคิดว่าไม่ดิสามชั่วโมงน้อยไป น่าจะสักสี่ถึงเจ็ดชั่วโมงประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โดยรวมสนุกให้ความรู้สึกเหมือนดูอนิเมะคุณผู้ฟัง ที่เราเข้าไปมีส่วนร่วม คือเราต้องเข้าไปหวดด้วย เพื่อให้มันผ่านด่านแล้วก็เนื้อเรื่องมันจะได้ไปต่อ แล้วก็งานภาพงาน cutscene ก็อลังการดูดีอ่ะ เหมือนสมกับเป็นมิโฮโย แล้วก็ประวัติของเลลี่ถือว่าเอ่อทางมิโฮโยทำได้น่าสนใจนะ เดี๋ยวนะขอกดดูก่อน โอเค ก็คือตอนแรกตอนแรกอะแอดมินคิดว่าเป็นเหมือนแบบอะไรนะ เป็นคนลาก Abyss เข้ามาในไคเลียใช่ปะแล้วก็ทำให้เมืองซวยคนในเมืองซวย แล้วก็โดนกฎแห่งสวรรค์จัดการ ตอนแรกคือคิดอย่างนี้เลยเพราะว่าเออ genshin เหมือนเล่าเกี่ยวกับเรื่องไคเลียน้อยมากเลยไงนึกออกไหมก็คือพอมา quest Act สามกับ Act สี่ของ Archon Quest อะของจันทราที่สองก็เลยเห็นเนื้อเรื่องภาพรวมมากขึ้น สรุปโดยรวมเท่าที่แอดมินเข้าใจนะคุณผู้ฟังก็คือเหมือนกับไอ้ king อะ king ของไคเลียองค์ก็คือสุดท้ายอะก็คือไปก่อเรื่องไว้เหมือนไปเชิญ Abyss เข้ามาเป็นลาก Abyss เข้ามาเข้ามาในแต้แวดอะก็เลย แล้วเลลี่ก็คือเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นมือขวามือซ้ายอะไรเงี้ย ก็คือ king สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดใช่ปะเพราะถ้าเกิดไปดูในเนื้อเรื่องก็คือ king บอกให้จัดการใครก็จัดการหมดนะก็คือไอ้ฉายาผู้ล่าจันทรานี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าอยากได้พลังจันทราจากจันทราทั้งสามดวงอะไรนี้ อันนี้คือไม่ใช่นะ สรุปก็คือได้ฉายานี้มาเพราะว่าเป็นคนไปไล่จัดการสายเลือดของคริมสันคริมสันมูลก็คือจันทราสีแดงอ่ะไอ้ตาพวกตากากบาทอ่ะไม่ว่าสายตรงสายอ้อมก็คือเลลี่จัดให้หมด ก็คือเจอปุ๊บจัดการเจอปุ๊บจัดการคิดกันช่ำๆ ก็คือถ้าสายเลือดตรงของคิมสันมูนจันทราสีแดงใช่ไหมมันจะมีตาเป็นกากบาทเหมือนของเดนเนฟแบบคุณผู้ฟัง นั่น ในถ้าคุณผู้ฟังไปเล่นอ่ะคุณคุณผู้ฟังจะมีฉากหนึ่งมี ตัวละครชื่อโอล็อกเป็นเด็ก ตากากบาทเหมือนกันเหมือนเดนเนฟเลยตอนนี้ก็ถ้าให้แอดมินเดาก็ น่าจะขิดไปแล้วเพราะว่าโดนเดลี่จับได้แล้วก็ เขาเชื่อฟังคำสั่งของคิงมากเลยนะคิงของไคเลียก็คือ จับได้ปุ๊บจัดให้ จับได้จับได้ก็คือส่งไปเกิดใหม่หมด ก็จัดการไปเรื่อยๆแล้วก็ จนหลังๆเริ่มคิดได้ยังดีนะคิดได้ตอนแรกแอดมินคิดว่า ก็คือจะจัดการคนไปเกิดใหม่เรื่อยๆจนกระทั่งเป็นบาปทั้งห้าเลยหรือเปล่าสรุปไม่ใช่ จัดการไปตอนหลังจนเลลี่เห็นว่าคิงเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มแปลกๆคุยไม่รู้เรื่องก็เลยแบบเริ่มแบบไว้ชีวิต พวกลูกหลาน คิมสันมูน ที่แบบอายุน้อยๆก็คือ ปล่อยใบจับได้ก็บอกว่าอย่าบอกใครนะว่าจับได้แล้วก็ปล่อยใบกับใบ ซึ่งนี้ก็ดีนะที่ดีที่คิดได้ <laughs> ก็กลายเป็นผึ่งตอนแต่ว่าช็อตนี้ก็คือจัดการไปเยอะแล้วอะที่ฉากฉากนี้คือฉากในเกมนะคุณผู้ฟังก็คือ น่าจะเป็น เอ่อสายเลือดของคิมสันมูนที่เป็นเด็กอะที่โดนเลลี่ส่งไปเกิดใหม่อะเออ ก็ตามที่เห็นอะเยอะแยะ ปุ๊บ เอ่อแล้วก็กลายเป็นว่าไอตัวคิงของไคเลียเรียกอาบิสมา แล้วเหมือนอาบิสอะก็คือใบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบลาก พอเข้ามาในไคเลียใช่ไหมเข้ามาในไทแวตอ่ะ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนหาที่ หาที่ที่สิงอ่ะประมาณนั้นหา หาคนที่จะมารับพลังของตัวเองอ่ะ ซึ่งเท่าที่แอดมินสังเกตอะรูปแบบการหา ร่างร่างของร่างที่แบบตัวเองเป็นที่กักเก็บพลังของตัวเองอ่ะของอาบิสก็คือมันจะเป็นออกแนวเป็นเสียงกระซิบ ไปกระซิบคนที่แบบดูมีแววมีแววว่าแบบ เออสามารถ รับพลังของอาบิสได้ ซึ่งคนที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ก็คือมีเลลี่ แล้วก็โกเลเนดอตตี้แล้วก็สโตลูกิมั้งแล้วก็อีกคนหนึ่ง ไอวิชั่นนารีอ่ะสี่แล้ว นับได้กี่คนแล้วเนี่ย แล้วก็เดอะไวส์อ่ะเออประมาณห้าคนนี่แหละ สามคนนี้ได้รับเลือกถ้าแอดมินเดาก็คือน่าจะได้ยินเสียงกระซิบเหมือนกันหมด ก็คือเหมือนวิธีการกระซิบของอาบิสก็คือจะ กระซิบให้แบบ สิ่งที่คนนั้นปรารถนามากที่สุดอ่ะก็คือบอกว่าถ้าเกิดอยากได้แบบเนี้ย ให้รับพลังไป แน่นอนเลลี่ก็ ถ้าใครที่เพิ่งเล่นมา เหมือนเดิมนะอย่าลืมไม่รู้ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือ ใครยังเล่นไม่จบออกไปก่อนแต่คงไม่ทันละมั้งถ้ามาถึงตอนนี้ ก็คือเลลี่ตามบทก็คือนั่นแหละอยากช่วย คนที่ เอ่อแฟนของตัวเองอะมากก็เลยไปรับพลังของ Abyss มา รับปุ๊บก็กระโดดเข้าไปใน Moon Gate เพราะเท่าที่ตามเนื้อเรื่องอ่ะเท่าที่แอดมินเข้าใจก็คือโคลัมบิน่าบอกว่าที่ประตูใน cutscene ที่ เลลี่โดดเข้าไปก็คือเป็น Moon Gate ก็คือเหมือนเป็น ประตูที่โดดเข้าไปปุ๊บมันจะไปที่จันทร์ไปทางดวงจันทร์อ่ะก็คือผ่านแท่แวดไปแล้วก็ไปไปอยู่บนดวงจันทร์อ่ะ แต่ระหว่างทางเหมือนก็คือ เหมือนพอเลลี่กระโดดเข้าไปปุ๊บก็โดนปั่นเป็นชิ้นๆอ่ะคุณผู้ฟังแล้วก็กลายมาเป็น Wild Hunt อันนี้ตามความเข้าใจของแอดมินนะ โดดปุ๊บโดนปั่นเป็น Wild Hunt ปั่นนี่คือเป็นเป็นอะไรนะเป็นเศษเศษอ่ะ ก็คือถ้าใครอยากรู้ว่าเป็น Wild Hunt ยังไงก็ไป ดูที่ Act หนึ่ง Act สองได้ โดนปั่นเป็น Wild Hunt แล้วเพิ่งฟื้นกลับมา คือเอาเศษตัวเองเศษชิ้นส่วนตัวเองมารวมๆกลับมาเป็นร่างต้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เหมือน ที่ไปไล่จัดการโคลัมบิน่าตามความเข้าใจของแอดมินนะคิดว่า ถ้าจะอยากได้พลังดวงจันทร์แล้วก็ไปเปิดประตู Moon Gate อีกรอบหนึ่ง คิดว่ารวมพลังได้มากขึ้นหรือว่าได้พลังของโคลัมบิน่าไป น่าจะผ่าน Moon Gate ได้โดยไม่ถูกบัตรซึ่งพอมาถึงตอนนี้อ่ะ แอดมินรู้สึกว่าถ้าเกิด ไอ้แฟนของเลลี่ที่เข้าไปตอนแรกอ่ะโอกาสรอดนี่น่าจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า ขนาดเลลี่ที่มีพลัง Abyss อะคุณผู้ฟังโดดเข้าไปยังโดนปั่นเลยเป็นชิ้นๆอ่ะแล้ว แฟนของเลลี่มันไม่น่าจะมีพลัง Abyss ไม่น่ารอดปะ แต่ก็ต้องดูว่าทาง เอ่อมิโฮโยหรือว่า dev ของ genshin เขาจะเขียน เนื้อเรื่องยังไงต่อแต่สมมติว่าถ้าเขียนว่าไม่รอดก็ไม่แปลกนะเพราะว่ามันไอประตูนั้นมันโหดมากเลยโดดเข้าไปก็คือเรียบร้อยอะ แล้วก็ นี้ เงื่อนไขการเอาชนะเลลี่ตอนแรกแอดมินที่เห็นว่าที่ดูตัวอย่างของจันทราที่สองอ่ะ ก็แอบคิดนะว่ามันจะชนะได้ยังไงคือมันจะชนะเลลี่ยังไงหรอเพราะว่า ก็คือเป็นคนที่มีพลัง Abyss หนึ่งในห้าเนาะก็คือต้องเก่งอ่ะ แล้วเราก็มาดูตัวอย่างที่เทียบกับตอนนัทแลนด์แลนนัทแลนด์นี่คือก็คือ ก็คือไปตบ Abyss ตัว top แบบเทพๆเลยนะไปเติบจนมันสลายไปอ่ะ แล้วคือกว่าจะเอาลงอ่ะมันใช้พลังเยอะมากนะคุณผู้ฟัง ก็คือตอนของ Abyss ที่แนทแลนด์อ่ะก็คือ คิดว่าพลังก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับบาปทั้งห้านะ ตามความเข้าใจของแอดมินอ่ะก็คือไอ้ Abyss ที่แนทแลนด์อ่ะกว่าจะชนะได้อ่ะคือ มาเบก้าก็คือต้องรวมพลังกับนักเดินทางใช่ปะ แล้วก็ต้องยืมพลังของโรโนวา power เนี่ย เฮ้ยโรโนวาก็คือเงาของกฎสวรรค์ใช่ปะต้องยืมพลังของโรโนวามานะ เพื่อมาทำพิธีแบบที่ทำให้ฮีโร่ของนัทแลนด์กับ ชาวนัทแลนด์นะโดนตืบโดน Abyss ตืบเลือดหมดหลอดแล้วไม่ตายแล้วฟื้นกลับมา สู้ได้เรื่อยๆจนสามารถชนะ Abyss ได้อะแล้วก็ พอชนะเสร็จไม่พอคุณผู้ฟังต้อง เข้าไปตืบถึงใน Abyss ข้างในอะตามเข้าไปตืบอะถึงจะชนะอะต้องถึงขั้นนั้นอะก็คือต้องใช้พลังของอาร์คอน บวกกับพลังของโรโนวาถึงจะเอาเอา Abyss แบบตัว top อะลงตัวหนึ่งอะ แล้วเลลี่หรือว่าก็คือเป็นหนึ่งในบาปทั้งห้ามันก็ต้องขั้นต่ำมันก็ต้องพลังมันก็ต้องเท่านี้อะถึงจะเอาลงใช่ปะ ตอนแรกแอดมินก็คิดว่า มันก็มีโคลัมบิน่าโคลัมบิน่าก็คือ เอาความเข้าใจของเราก็คือล่าสุดก็เห็นโคลัมบิน่าไปลงปกคู่กับอาร์คอน ห้าตัวหกตัวใช่ปะเราก็รู้ว่าเอออย่างน้อยสเกลพลัง โคลัมบิน่าก็ต้องพอพอๆกับอาร์คอนใช่ปะ แล้วพลังของโรโนวาล่ะ อย่างน้อยต้องแบบยืมพลังของกฎสวรรค์มาถึงเอ้ยเงาของกฎสวรรค์มาถึงจะ พองัดกับ เอ่อ Abyss ตัวนี้ Abyss พลังของ Abyss ได้อะ ก็คิดว่าจะเอาเอาพลังมาจากไหนหรือว่าเขาจะรออาริสอาริสหรออาริสมันก็ยาวไปปะต้องรอ Act ห้า Act หกมันก็อาจจะนานใช่ปะ สรุปก็คือ เอ่อ dev สามารถเขียนบทให้แบบเข้าใจได้ก็คือใช้วิธี เอ่อเล่นแร่แปรธาตุของอัลเบโดใช่ไหม ดึงพลังของเลลี่มาแล้วก็ เออเอาไปให้ใครนะโคลัมบิน่าแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็ให้ ให้เดลิฟเดลิฟก็คือส่งเข้าประตู Moon Gate อีกรอบหนึ่ง เท่าที่ถ้าเกิดแอดมินเข้าใจไม่ผิดนะไอประตูที่ โยนเลลี่เข้าไปอ่ะน่าจะเป็น Moon Gate ก็คือไม่รู้ว่าเข้าไปได้จะโดนปั่นรอบสองหรือเปล่าถ้าโดนปั่นกว่าจะกลับมาก็ น่าจะอีกสักพักหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าเขียนบทดีเพราะไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเอาเลลี่ให้ลงไงเหมือนกันนึกไม่ออก แล้วก็สุดท้าย ข้อดีของบทนี้อย่างหนึ่งก็คือ ห้าร้อยหกสิบ Primogem นะครับใครยังไม่เล่นก็ไปรีบเล่นถือว่าคุ้มมากถ้าเป็น Archon Quest ก่อนๆ ตอนช่วงแถวอินาซึมะอะไรอย่างนี้ไม่มีแบบนี้นะคุณผู้ฟังเดี๋ยวนี้ Genshin เขา แจกหนักจริงก็นั่นแหละครับข้อดีของ quest นี้อีกอย่างหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าสนุกครับ ลองไปเล่นดู ประมาณนี้